โอ้แฟนบอล บอกว่าชนะให้ลูกละห้าพัน ไปเกเลยเออ โอเคครับพิษณุโลกครับเปิดเกมไปแล้วไปอยู่ที่ทางกิตตินันกิตตินันจ่ายภูฟ้าบอลอยู่ที่ทางวสันชมเกษรให้ทางปลินปลินเปิดไปลูกนี้กรรมการไม่ให้ไม่ยกลำหน้าลูกนี้เปิดเข้ามาลูกยังติดทางจักรพันธ์อ้าวลูกนี้ โอ้โหแล้วก็เป็นจังหวะขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะฮะ
โอ้
ของทางปลวกแดงยูไนเต็ดครับโอ้โห ตรงนี้ต้องบอกว่า เป็นความผิดพลาดของทางพิษณุโลก เอฟ ซี แล้วที่สกัดไม่โดนบอลนะ
สโมสรปลวกแดงยูไนเต็ด ทำประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสาม กามาลา โซโลมาเร
ปลวกแดงขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ
เป็น
นันจ่ายให้สัจชัยแหมบอลมันไม่ถึงบอลโอ้โหเกียรติศักดิ์ตรงนี้พลาดฮะ แต่ว่าไม่สวยจ่ายไปทางกามาร่ากามาร่าดึงมากามาร่ายิงได้กว่าโอ้โห สองประตูต่อศูนย์แล้วบอกว่า
โก โกโกโก
ยิงด้วยซ้ายเข้าไปโอ้โห
โก
โดนนำไว้สองประตูต่อศูนย์เลยครับจากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามจากกามาร่าโอ้โห
สโมสรปลวกแดงยูไนเต็ดขึ้นนำพิษณุโลกเอฟซี
พิษณุโลกโดนนำไปสองประตูต่อศูนย์ครับไวเลยครับ
สองประตูต่อศูนย์ โดยผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสาม
โอ้โหต้องบอกชิวต้าขาแค่ยาวเลยครับ ตรงนี้จ่ายไว้ทางกามาร่า แสงเพชรลูกนี้ยังไงลูกนี้ครับแสงเพชรออกมาไม่เจอบอลลูกนี้ โอ้โหแล้วก็เป็นจังหวะสามศูนย์ครับ ต้องบอกว่าลูกนี้แสงเพชรภูคองโยงออกมาพลาดนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะสามศูนย์ครับให้ทางอาเบอร์โตยิงเข้าไปแบบ ว่างๆเลยลูกนี้ครับโอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับ
สโมสรปลวกแดงยูไนเต็ดทำประตูขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์
แม่ต้องบอกว่าจังหวะนี้นี่ ออกมาพลาดจริงลงตัวสำรองฮะบอล ไม้ บอลไปที่ทางจักรพงศ์จักรพงศ์ก็เข้ามาจักรพงศ์จ่ายไปตรงนี้ โอ้โห สี่ประตูต่อศูนย์ครับเป็นทางกามาล่าครับโอ้โห
โก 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 โกโก
สวยจริงๆครับแล้วเป็นแฮตทริกของเจ้าตัวครับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามครับกามาล่าครับ
สโมสรปลวกแดงยูไนเต็ด ทำประตูที่สี่ขึ้นนำสี่ประตูต่อศูนย์โดยผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามกามาล่า สุไลมาน
บอลมาที่ทางเกียรติศักดิ์นันทวิเชียรฤทธิ์ เกียรติศักดิ์หลอกไปสวยลูกนี้ฮะดูเขาจะจะเอายังไงฮะเกียรติศักดิ์ เกียรติศักดิ์ลองยิงด้วยซ้ายนี้โอ้โห เป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับเป็นทางเจ้าโก้เกียรติศักดิ์นะครับวิเชียรฤทธิ์ฮะลูกนี้ครับ
สโมสรพิษณุโลกเอฟซี
โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่า
ยิงประตูตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่โดยผู้เล่น
หลังจากที่แก ลองยิงในช่วง เป็นช่วงท้ายเกมของการแข่งขันแล้วแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่ง
นัดสุดท้ายของรอบแชมเปี้ยนลีกครับ
เวลาหลัง ผลการแข่งขันพิษณุโลกเอฟซี
ปลวกแดงยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะ
หนึ่งปลวกแดงยูไนเต็ดศูนย์
พิษณุโลก เอฟซีไป สี่ประตูต่อหนึ่งนะฮะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ
สี่นะครับ
เอาไว้พบกัน
เอาไว้ด้วยฮะก็ปลวกแดงเอาชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ
เอาไว้พบกันใน ช่วง ดีๆช่วงหนึ่งครับ
ในการแข่งขันในวันนี้